สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำบายดีตอนคือละทิ้ง คือเก้าคือเดิมนะคะ ก้นมั่นนะคะมื้อนี้โอ้ยเมย ท่มละทิ้งละเมินแหง นี่นะคะ มันก็เน่าสักครึ่งหนึ่ง เป็นเชื้อโรคนะคะแต่แต่ว่าตรงนี้ น้ำมันจะลงมา เนี่ย อันนี้คือมั่นเน่าเลยค่ะนี่นะ เน่าแบบนี้ ครึ่งต่อครึ่ง ได้ครึ่งเดียว บริเวณกว้างขวาง แต่รกมากนะคะ ตรงนี้จะเป็น เป็นมันสองปี มันสองปี แต่มันมันรก ดูแลไม่ได้ อันนี้คือฝั่งฝั่งภูเหล็กไฟ เดี๋ยวเก็บหัวมันก่อน จะเที่ยงแล้วน้ำกรดยังไม่ได้หยอด ครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนละตกค่ะย่านฝนตกห้ามยางก็ป่านนั้นเอาห้ามโลด ถ้าตกมาก็ห้ามโลด ทิ้งซะ ขแหนมฝนตก เก็บมัน คลิปก็อยากทำ มันก็อยากเก็บ ยางก็อยากหยอดบ้าชีวิต ชีวิตเกิดมาเหมือนเทวดาทำหล่น จริงๆนะเหมือนเพลงร้องจริงๆนะ หูจักความจนมาตั้งแต่จำความได้จนเดี๋ยวนี้ก็ยังรู้จักอยู่นะคะความจน แบบไหนก็ไม่รู้ที่เขาเรียกว่ารวย นี่นะพ่ออย่าสิง เสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่แต่ยุงไม่กัดแต่สิงนะ เรานี่เต็มยศมากนะคะเสื้อแขนยาว เรียบร้อยแต่ยุงกัด ยอวืด มือเดียวแข็งแรงขนาด แข็งแรงขนาดตัวเอง หัวใหญ่อยู่นะคะถ้ามันไม่เน่านะ ค่ะมันไม่เน่านะบริเวณนี้ก็ได้รถไถหนึ่งนะคะปิดแต่เก่านะ เต็มรถไถนะ อันนี้เดี๋ยวเอาสองกอง นี่ก็ไปแล้วล่ะ รถไถไม่แข็งแรง เอาไปเยอะนะมันจะปีนมอไม่หวิด รีบไปหยอดน้ำกรดด้วยกลัวฝนตก นี่นะคะกองนี้หัวใหญ่อยู่ บึ้ม ถ้าไม่เน่า ขันไม่เน่าก็เต็มรถไถค่ะแถวนี้นะ อันนี้นะเอามาแต่ถึงพุ่นนำ เอามาแต่ข้างบน ด้วย ในรถไถนะนะคะนะ อีแต๊ก ไม่ได้อีก แป๊บหนึ่ง หยุดก่อนหยุดไปก่อน นี่นะคะแบกแบบนี้เด้ ทกทกได้พี่น้อง เพื่อว่าเกษตรกรมีทกนะมาเบิ่งเอา ปลาเล่าทั้งหมดอะอันนี้ก็ ปีนี้ปีหน้ายังเอ็ดเป็นปลาเล่าอยู่นี่ก็ เขาเรามายึดแล้ว เอ็ดหกนะมั่นทั้งหมดได้แถวเล่านั่นนะ มั่นสองปีสามปีเลือหนูเลือกระแต ทั้งหนูทั้งกระทั้งกระแตสัตว์ป่านะคะมากิน แต่สิงอยากจะทิ้งมันไว้ก่อนอยากไปหยอดน้ำกรดก่อน กลัวฝนจะตก แม่แหลมบอกว่าตกก็ช่างมัน ถ้าจะตกมาจริงๆก็ตกให้หนักๆเลย ยางก็ทิ้งซะ ขอให้ฝนตกมันที่เรายังไม่ถอนจะได้ จะได้อิ่มน้ำ ตึม นี่หัวใหญ่นะนี่ถ้าได้รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้เยอะๆนี่อ้อ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก เมิดบ่ เดี๋ยวยก ตั้งกล้องก่อน จะเอาให้แปดนาที โอ้เงงเลงเซงอยู่ไหม ตึบ อ่ะอย่าล้มได้ โทรศัพท์ขน้อยละเตะได้ ปึ๊บโอ้ยนะ โชคดีมากนะคะที่เยทูนะไม่มีมดลูก ยกได้ ถ้ามีมดลูกนี่โอ้มดลูกหย่อน หนักอยู่เด้ แต่ละแต่ละเข่งนะ แต่แม่แหลมไม่มีมดลูกเด้ มดลูกถูกตัดไปแล้ว เมื่อสิบกว่าปีก่อน แต่ก็กระดูกกระเดี่ยวนี่แหละค่ะ มันเท่าสเลเกสลาแล้วดิ ถ้าเป็นเราเราถอนที่ร่อง แล้วก็เอารถไถมาติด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  แล้วก็จะจะยกขึ้นเลยไม่ต้องแต่สิ่งไม่ต้องแบก แต่ถ้าเป็นพื้นที่แบบนี้น่ะจะได้แบก แบกไปอีกแล้วนะคะ เอาเบิดกองนี้เนาะ จะพอแล้วนะคะ แต่สิ่งกลัวไม่หวิดมอ รถไถหนึ่งก็ประมาณ ถ้าเต็มนะคะ ถ้าเต็มอีแต๊กนั่นนะ สี่สิบห้าเข่ง สี่สิบห้า สี่สิบหก จะได้ตันหนึ่ง เข่ง เข่งประมาณนี้นะคะนี่ เข่งซ้ำนี้นะ ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้เยทูด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่มีคลิปลง วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ตอนบ่าย พรุ่งนี้ถูกเว้นวัดอีกแล้ว ปกติก็ไม่ไม่เวียนก็ไปนะคะ ถ้าถ้าวันไหนว่าง แต่ช่วงนี้จะไม่ค่อยว่างตอนเช้า เดี๋ยวตอนบ่ายไป ไปซื้อ ไปซื้อกับข้าว คือแม่แหลมทำแต่ละครั้งถูกเวรวัดนี่จะจะทำเยอะอยู่นะคะ จะทำเยอะเพราะว่าเวรวันจันทร์น่ะ คนคนจะน้อย ถ้าวันเสาร์ ตอนวันเสาร์น่ะ คนจะเยอะ เวรวันเสาร์นะคนเยอะ วันจันทร์น่ะ เป็นเวรของ ของกลุ่มแม่แหลมนะจะคนน้อย เพราะว่าบางคนก็ ครั้งแรกเขาอยู่นะคะ แล้วเขาก็ไม่อยู่แบบไปทำงานแบบนี้ค่ะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม กลุ่มเราก็เลยเหลือน้อย เราก็จะทำเยอะ กลัวพระไม่พอฉัน นี่ เอากองนี้กองนั้นแล้วก็พ่อนะคะ เอาหุ่นลูก มันกระเทือน นี่ พอแล้วนะคะ ไปแล้ว คือทางนี้ขลุกขละ เมื่อวานนี้รถรถไถเกือบปีนพญาสิงห์วะ
แต่ว่าเกือบปีละปี
ปีนเอาปีน ทางหูหรือทางหางปีน ปีนทางหัวนะคะ ดีนะไม่เป็นอะไร
ดีนะงัดเงินได้
รถไถปีนนะคะ เมื่อวาน ตาสิงห์บอกว่าดีนะงัดขึ้นได้มันอยู่ม่องม่องแงง ม่องเงียง อันนั้นก็มั่นทั้งหมดนะคะแถวป่าเนี่ยนะ เราปลูกหมดนะคะบริเวณนี้ ต่อมาเราก็หมดกำลัง ก็เป็นอาหารของสัตว์ นี่ค่ะไปก่อนเดี๋ยวแม่แหลมก็ไปหยอดน้ำกรดก่อน นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แต่สิ่งไปขายเดี๋ยวเราไปหยอดน้ำกรดตรงนี้ก่อน แล้วก็กลับไปหยอดน้ำกรดที่ปากั้ง
ก็ไปแล้วก็
เอามา ฝั่งโน้นนะคะโน้นควันอยู่โน้น ผาแอกของเรา กรีดยางไว้ยังทันได้หยอดอยู่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตก นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ